วันนี้ LANKADESA by Lanka Kumar ขอนำพาทุกท่านย้อนอดีตไปสืบค้นหาต้นกำเนิดวัดมเหยงหลายแห่งในเมืองไทย ซึ่งทาง Sri Lanka เรียกว่ามหิยังคะนะ มหิยังคะนะปรากฏเห็นในคัมภีร์มหาวงศ์ความว่า สมัยพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเก้าเดือน ได้เสด็จมาเกาะลังกา เพื่อโปรดพวกยักษ์ซึ่งประชุมกันณมหิยังคะนะ คราวเดียวกันนั้น สุมณเทพบุตรแห่งเขาสีปาทะ ได้มีโอกาสฟังพระธรรมเทศนาจนบรรลุโสดาปัตติผล พระพุทธองค์ทรงประทานพระเกศาธาตุกำมือหนึ่ง สุมณเทพบุตรจึงก่อเจดีย์แล้วประดิษฐานพระเกศาธาตุ เพื่อสักการะบูชาณมหิยังคะนะแห่งนั้น ต่อมาครั้นพระพุทธเจ้าปรินิพพานล่วงแล้ว พระอรหันตสรภูเถระผู้เป็นศิษย์ของพระสารีบุตรเถระ ได้อัญเชิญพระคีวธาตุหรือพระธาตุสดพระสอมาประดิษฐานภายในเจดีย์อีกด้วย วัดมหิยังคะนะถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ สร้างตั้งแต่สมัยพระพุทธศาสนาเข้ามาเผยแผ่ Sri Lanka ยุคแรก ผู้ทำหน้าที่อุปถัมภ์คือเจ้าชายอุทธจุรภัย ผู้เป็นพระราชนัดดาของพระเจ้าเทวนัมปิยติสสะ สมัยต่อมาพระเจ้าทุตถคามณีอภัยโปรดให้บูรณะครั้งใหญ่ นับแต่นั้นเป็นต้นมามีพระมหากษัตริย์อีกหลายพระองค์ช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมดังเช่น พระเจ้าโอหรกติสสะ พระเจ้าสิริสังฆโพธิ พระเจ้าโคถาพยะ และพระเจ้าเสนที่สี่เป็นต้น ครั้นร่วงเข้าสู่สมัยอาณาจักรโปโรนนารุวะ วัดมหิยังคะนะได้รับการปฏิสังขรณ์โดยพระเจ้าวิชัยพหุที่หนึ่ง และบูรณะครั้งใหญ่สมัยพระเจ้าปรากมพหุมหาราช สันนิษฐานว่าสมัยนี้เอง วัดมหิยังคะนะแห่งนี้น่าจะกลายเป็นวัดใหญ่ภายใต้ราชูปถัมภ์ และน่าจะมากมายด้วยพระสงฆ์ทรงปาฐตามสมัยนิยม และสมัยนี้เองพระสงฆ์วัดมหิยังคะนะน่าจะเป็นหนึ่งในคณะสงฆ์ Sri Lanka ที่ออกเดินทางไปเผยแผ่ลัทธิลังกาวงศ์ตลอดดินแดนอุษาคเนย์ตามพระราโชบายของพระเจ้าปรากมพหุมหาราช ดังปรากฏเห็นชื่อวัดมเหยงหลายแห่งในประเทศไทย ประเด็นน่าสนใจเพิ่มเติมคือ วัดมหิยังคณะนั้นเป็นวัดป่าอรัญญาวสี มีธรรมเนียมปฏิบัติกล่าวคือการพำนักอาศัยวัดนอกเมืองเพื่อปลีกวิเวก แต่ไม่ทิ้งการศึกษาเล่าเรียนและแต่งตำราตามแบบ Sri Lanka นอกจากนั้นยังให้ความสำคัญสักการะบูชาพระเกศาธาตุและพระขีวธาตุ ซึ่งบุรพาจารย์ได้ประพฤติเป็นแบบอย่างเรื่อยมา ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของคณะสงฆ์นิกายนี้